อืมซื้อข้าวเปียกบ่ค่ะพี่น้อง เบิ่งดูพุ่นน่ะแซ่บๆค่ะข้าวเปียกหรือว่าก๋วยจั๊บเนาะค่ะพี่น้องก๋วยจั๊บยวนหรือว่าข้าวเปียกพุ่นน่ะดูพี่น้อง เส้นแซ่บๆเนี่ยลูกชิ้นไก่เต็มหม้ออยู่ค่ะ สวัสดีค่ะอิสานบ้านสาวเฉิ่มค่ะพี่น้อง
ครับสวัสดีเบ้าดำครับ
มากินข้าวเปียกนำสาวเฉิมน้ำมือนี่เด้อค่ะแล้วเสริมสิไข่ในหูดำกัน อันนี้มันเป็นเส้นแบบเส้นแห้งเนาะเธอเนาะ
เส้นแห้งครับ
เส้นแห้งเด้อค่ะเอามาเฮ็ดอัน อันแบบสุกเอามันก็สิขาดแน่แต่บ่คือเส้นสด แต่ว่ามันก็เป็นเส้นที่เก็บได้โดน เพิ่นเอามาขายนำบ้านนำซ่องเฮานี่นะค่ะพี่น้อง ข้าวเปียก ข้าวเปียกแห้งส่วนสิกินซื้อมาแม่มาเฮ็ดกินบ่เป็นเด้อเนี่ยเด้อ แต่ปานนั้นก็ยังขาดอยู่ผู้ใดมักแบบว่าบ่เหนียวบ่ยืดหลายก็นี่ล่ะเอารุ่นนี้มากินได้อยู่เนี่ยค่ะเดี๋ยวเท้าอัน ดูพี่น้องต้มข้าวเปียกต้มข้าวเปียกเด้อค่ะ อืม โรยด้วยหอมนะคะ แล้วก็ หอมเจียว แล้วก็ อืม แมวดำแล้วเอาไก่ได้หลาย กับลูกชิ้น เอามืออื่นเราก็อุ่นกินอีกเนี่ยค่ะพี่น้อง จะเสาตอนเสาแล้วมาตากปลาแล้วก็อุ่นกินอีก อืม อืม อ่ะ มาไปไหนพี่น้องเสริมแซ่บแล้วของจะเสริมนะเสริมเติมตะพริก พริกโรยหน้านะคะน้ำส้ม ถ้ากินอันนี้จะใส่น้ำส้มโอ้หูใหญ่ ระวัง อืมอ๋อ น้ำตาลเขาเสริมมาใส่ <coughs> น้ำปลาหน่อยนึง ซีอิ๊ว หน่อยนึง อ่า ให้หอมๆนะ
คนครับ
คนไปเลยค่ะอืม เสียบเด้อพี่น้องเด้อ หลากหลายร้านค่ะหลากหลายผลิตภัณฑ์นะพี่น้องเนาะก๋วยจั๊บน่ะหลายของน้องหมวยก็แซ่บๆแล้วค่ะของน้องหมวยบ่าวแดงน่ะก๋วยจั๊บทางอุบล อืม มามาพี่น้องแซ่บๆนำกัน มาเด้อบัดนี้พี่น้อง มาซิมข้าวเปียกพวกนี้ถ้วยใหญ่ๆนำกันค่ะเห็ดเผาะอุ่นๆอย่าฮ้อนหลายตัวเสริมกินเร็วกินย้ำใดมันปากโพงย้ำนั่นพี่น้อง
นี่ครับ
เห็ดเผาะอุ่นๆสด นัวๆบัดนี้ค่ะ โอ้ยลูกชิ้นน้ำเสริมหลายๆเด้อเอาปะเอาไหม
เดี๋ยว
อืม อืม โรยหอมอีกก่อนนิดนึง หอมเยอะ แครอทบ้านหวาน
อืมเออครับ
อืม สุดยอดเลยพี่น้อง เมนูที่ว่าเราเสริมถนัดเลย ข้าวเปียก ข้าวต้มน้ำแดง พะแพงกระดูกนี่มันแซ่บด้วย วันนี้เธอหนาเราลองใส่ใบเตยนะจำซอยกัน
อืม
ต้องมีเห็ดหอมมีใบเตยข้าวเปียก
บอกไงมันบ่
อืม แล้วว่าหรือว่าใบเตยสิเข้ากันบ่บุเฮาก็ลืม
ยังไงเมื่อเขากับแกงต้องต้องแกงเส้นนะ
อืม แต่ว่าผู้ใดแกงเส้นขาย ใช้ใบเตยพร้อมนะคะหอมหอม สูตรพี่น้องบ้านขำจะไม่แซ่บน้ำมันครับ หลังๆมาเริ่มกินซีอิ๊วดำไปซะซึม อืมมื้อหน้าเฮาอันนั้นบ่บัง ซื้อเส้นซีอิ๊วมาไว้ปะ นะ หาซีอิ๊วกินแต่มื้อปะ อืมแซ่บ ใส่กระดูกหมู เกลือ น้ำตาลชูรสซีอิ๊วขาว รสดี
น้ำตาลหน่อยนึง
อืม
ไม่เอาแล้วครับ
แค่นี้ล่ะ มันก็จะหอมเลยซีอิ๊วดำผู้ใดมักเอาสีน้ำก็ได้อยู่ค่ะ กินมันก็บ่โดดหลาย หรือว่าเขาบ่มักเขาก็บ่ต้องใส่ มันก็ คันเอาสีซีอิ๊วดำมันก็ได้สีหน่อยนึง ตอนนี้คิดอย่างนึงสิ เขาไม่ให้กินแบบนี่ นึกถึงข้าวเปียกแล้วคิดถึงแกงเส้นอืม แกงเส้นโบราณพี่น้อง แกงเส้นโบราณตะกี้มันใส่ผงกะหรี่เนาะ
เฮ้ยบอก
ใส่ผงกะหรี่
ให้น้ำซุปนะ
อืม แล้วจำได้บ้างไปกินอยู่ได้ป่ะ หมายใส่งัวป่ะ เป็นเหลืองๆอ่ะนะ นะ ซึ่งสมมตินี้บ่มีคนเห็นแล้วเนาะ ตะกี้น่ะแกงเส้นบางเจ้ามันใส่ผงกะหรี่ อืม ต้นตำรับจะรู้แล้วว่าผู้ใด
ผู้ใด
ไป ขายได้ใส่ผงกะหรี่แล้วก็ ขายได้หลาย
ใครอยู่เฉยๆ ที่บ้านเธอ
บ้านเราเนี่ย คันร้านแกงเส้นซุมื้อนี้เห็นปะงั้นหลังงามๆ
โอ้
เวลาผ่านไปเร็วๆค่ะ ภาพในความทรงจำเราเสริมก็ยังอยู่แต่ว่า สมองมันบ่ดีมันก็เลอะละกันอยู่กับเขาเอิ้นละเลือนหน่อยนึง นึกภาพลงไปนึกเห็น บ้านเขาเสริมหลังคาหัวหัว ตำๆเวลาหน้ามาต้องเอาอันเนี้ยมากั้นอ่ะ ประตูเฮือนกับบ่มี ใส่อัน ฝาเถิบแผ่นใหญ่ๆสมัยตะกี้นะพี่น้อง
มากันแหลสารบ่
อืม ฝากระแตสารใหญ่ๆ แล้วจะเอาสิออก ยู่เอา ยู่แบบเปิดขึ้นทั้งสี่
แม่น
เราไม่ค้ำไว้ เปิดเข้าเปิดออก มีเงินมาแน่เพราะไม่มีเงินมาแน่ พอรับเงินเดือน พอไปซื้อไม้มาใส่ปะเนี่ย ซื้อไม้มาตีเป็นลูกกรงพวกยาหมอกยาหมองอย่างในสิวางไว้หน้าบ้านน่ะล่ะวางในมันเป็นเนี่ยวางก็อยู่ในห้องเขาเห็นบ้างเออเนี่ยมันเป็นตั้งแต่เห็นละมันเป็นคือพื้นเฮียนเนี่ยแต่มันเป็นลายตั้งตรงพักตั้งแต่มันก็วางของได้คันอ่าวก็ยุ่งสูงเวลาไฟไปไฟมาฟ้าวขึ้นขึ้นอันนี้ล่ะบ่มีกับบ่มีอีหลีที่พี่น้องห้องน้ำก็ยังบ่มีเจ็บท้องเจ็บยังต้องให้พ่อพาขี่รถลงมาทงมาป้าบอย่างมีเงินซื้อโถส้วมมีเงินซื้อท่อแล้วก็เหลือมีเงินซื้อก็เหลือปูนเหลือหยังอีกว่าความลำบากมันสอนให้เราดีดีมันสิสอนให้เราเก่งเด็กน้อยซุมื้อนี้เสริมว่าคันบ่ใหญ่ขึ้นมาเนี่ยคันบ่ได้การงานดีๆบ่ตั้งใจเรียนอีหลีก็คันบ่ไปเมืองนอกก็บ่มีอันจะกินเนาะเธอว่าบ่
อ่า
ไหนจะค่าโทรศัพท์ไหนจะค่าเน็ตแต่มันก็ดีกว่าแต่กี้อีกแบบหนึ่งคันจะมองกันเนี่ยซุมื้อนี้เสิร์ชเบิ่งงานเบิ่งหยังเบิ่งหยังมันก็เบิ่งในโทรศัพท์ละ
ขายของกับขายเขาทำได้
เนาะ
เออเก่งเก่งอ่ะ
ใครนั้นอยู่ในกินบ้านเราเพิ่นก็โพสต์ลงเฟซคนก็เห็นก็อยากซื้อ
ใส่ถือทางเนาะ
มันก็อยู่ที่ตัวเราดอกล่ะค่ะสมัยใหม่ไปหนาวก็ปรับเปลี่ยนไปตามยุคตามสมัยตะกี้ในเมืองก็บ่มีโอกาสได้เห็นนำเพิ่นดอก
อืม
บ่ได้มาในเมืองเลยแล้วซั่นได้เห็นหลายสุดแม่นอั่นได้เห็นไกลสุดนี่แม่นวัดโพธิ์ไสสงกรานต์ก็จะได้ไปแล้วออกพรรษาในวัดไฮโศกเหมารถมันไปซะเก่งมีปีพ่อซื้อรถเบลนั่นล่ะสี่คนแม่ลูกพ่อพ่อแม่ลูกอยากเบิ่งรถใต้ถังหลาย
ไปแล้วป่ะ
<laughs>
อาชีพเด้อ
แม่พาไปเบิ่งรถใต้ถัง ไปเบิ่งหมอหลอกหมอลำ เหมารถเพิ่นไปตะกี้ สิบบาทห้าบาทหนึ่งนี่ล่ะ สิบบาท แล้วก็เก็บยาสีฟันต่อ สมัยตะกี้เราเสริมไปเบิ่งหมอลำมาดูดูโรงเรียนจีน เพื่อจะประกาศก้อนเดือนหน้ามีหมอลำเด้อ ใส่ซองยาสีฟันใกล้ชิด
เก็บมาแล้ว
ผู้ใดใส่ไว้ก็อันนั่นไว้แล้วก็ พวกเป่าพวกบีดพวกหยังเสีย เก็บซองไว้สิบสองได้เข้าฟรีหยังสินะพี่น้องเอาไปแลกเขา
เมื่อกี้ไปแข่งเนี่ย นี่ก็แข่งกันที่ว่า แข่งกันเพื่อให้ท่องยาวๆได้ที่สุดนะ
เออแล้วก็สิสิมีพิธีกรสิมีพิธีกรแบบขึ้นมาภาคสนามให้เราเล่นเกมอยู่เทิงเวทีหมอลำเนาะ
นู่นใกล้
แล้วเสริมก็เคยขึ้นกับพี่น้องสิจำได้ คันแม่นว่ามื้อนั้น มีการบันทึกเทปนะก็สิมีรูปสาวเสริมอยู่ในหั้นอยู่เด้
อืม
แซ่บแน่เนาะ
เอาจริงนะ
เกลี้ยงค่ะ เว้าไม่คืมหลังรวมความจังย่ำมีความสุขค่ะพี่น้อง สาวเสริมจะโชคดีอย่างหนึ่ง พลังบวกหลายกว่าค่ะก็บ่ได้เอาค่ะไอ้อยู่ในอดีตมาน้อยใจเรื่องพ่อเรื่องแม่อิหยังซะค่ะมีแต่แรงผลักดันเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้แหละเด้อค่ะเป็นกำลังใจทุกท่านด้วยกันเนาะค่ะความขยันไม่ทำให้อดตายมีอยู่อีหลีพี่น้องสู้ไปนำกันเนาะค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เสริมฮักพี่น้องนะคะ